เช้าเช้านักเล่าเรื่อง PlatinumRankWrath มาแล้วครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับการเล่าเนื้อเรื่องของเกม Eiyuden Chronicle Rising ใน part สุดท้ายกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น part สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมากเนาะ แค่อยากจะขอบอกเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกของเกมนี้ที่ผมทำไว้ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปดู part แรกกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดูและเข้าใจเนื้อเรื่องได้โดยไม่งุนงงนะครับอ่าโอเคก็ตามนั้นเนาะงั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเข้าสู่ฉากจบกันเลยดีกว่า หลังจากที่จัดการเรื่องบ่อน้ำร้อนในเมืองแล้ว ทั้งสามคนก็กลับมายังภูเขาไฟอีกครั้ง ซึ่งนับเป็นโชคดีที่ผลของการปะทุไม่ได้สร้างความเสียหายต่อตัวเมืองมากนัก ทั้งสามกลับไปยังจุดที่เจอกับ monster ลาวา และพบเบนฮีอีกต้นตรงบริเวณนั้น ที่พาพวกเธอวาร์ปมายังอีกส่วนของบาโร แต่ในส่วนนี้ต่างไปจากส่วนอื่นที่ผ่านมา เพราะดูเหมือนจะยังคงอยู่ในสภาพมีพลังงานไหลเวียนอยู่ ภายในนั้นพวกเธอได้พบกับกล้องอีกตัวหนึ่ง ซึ่งหลังจากเช็คดูก็พบว่าสามารถใช้เลนส์ที่ได้มาจากเมลลอทำให้มันทำงานได้ โดยกล้องตัวนั้นฉายภาพของพ่อมดที่ใช้ศาสตร์อะไรบางอย่าง เปลี่ยน monster ที่มีขนสีน้ำเงินเข้มให้กลายเป็นเลนดิบ แต่พ่อมดคนนั้นดูยังไม่ค่อยพอใจกับคุณภาพของเลนที่น้อยนิด ก่อนจะคิดได้ว่าหากใช้ตัวตนที่มีพลังมากกว่านี้ ก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ แล้วหัวเราะออกมาดังลั่น ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นภาพนั้น อิชาก็ดูมีท่าทางเหม่อลอยกับอะไรบางอย่าง แต่พอซีเจถามถึงเรื่องนั้น อีกฝ่ายก็ตอบแค่ว่าเธอไม่เป็นไร ในเวลาต่อมาซีเจได้เจอกับรูนเลนอีกอันหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเลนที่ใช้กับกล้องในเขตภูเขาไฟได้ ทั้งสามจึงได้ย้อนกลับไปที่นั่น และใส่เลนเข้าไปในกล้องทำให้บรรฉายภาพของชายคนหนึ่งที่ทำการผนึกพ่อมดผู้ชั่วร้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าตำนานเรื่องพ่อมดเป็นเรื่องจริง และดูเหมือนผนึกนั้นจะถูกทำลายไปแล้วด้วย โดยจากภาพนั้นอิชาสังเกตเห็นว่าคนที่ทำการผนึกมีผมสีน้ำเงินเช่นเดียวกับเธอ และนั่นไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะในนิวเนวามีเพียงเธอคนเดียวที่มีผมสีน้ำเงินเข้มและใช้เวทมนต์ได้ อิชาจึงคิดว่าคนในภาพนั้นน่าจะเกิดจากการทดลองของพ่อมด และการที่อิชามีผมสีเดียวกัน ก็แปลว่าเธอเองก็เป็นเหมือนกับพวกเขา ซีเจกับการูพยายามพูดให้อิชาเชื่อว่าเธอแค่คิดมากไปเอง และชวนเธอกลับไปกินข้าวที่เมือง เผื่อว่าเธอจะเลิกคิดมากถึงเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนอิชาจะยังคงคิดเรื่องนี้จนไม่ยอมกินอะไรเลย ในตอนนั้นก็มีนักผจญภัยคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือ โดยบอกว่าเพื่อนของเขากำลังมีอันตรายอยู่ในบาโลสและต้องการให้คนไปช่วย แน่นอนว่าพวกเธอไม่อาจทนอยู่เฉยๆได้ และรีบกลับลงไปที่บาโรในทันที ซึ่งพอไปถึงก็พบกับนักผจญภัยที่บาดเจ็บอยู่ตรงหน้าลูนโกเลมอีกตัวหนึ่ง แต่แน่นอนว่าทั้งสามคนเคยปราบลูนโกเลมมาแล้ว นี่จึงเป็นอีกครั้งที่พวกเธอปราบมันได้สำเร็จ และช่วยชีวิตนักผจญภัยเอาไว้ได้ โดยนักผจญภัยคนนั้นเล่าว่าเธอบังเอิญเจอกับคนที่ดูเหมือนจะมาจากเมือง แต่พอเข้าไปหาเพื่อขอความช่วยเหลือ ชายคนนั้นก็ทำท่าเต้นพิลึกพิลึกก่อนจะหายตัวไป จากนั้นลูนโกเลมก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งสามจึงรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังพูดถึงพ่อของอิชา ซึ่งในตอนนั้นซีเจก็พบสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไดอารี่ตกอยู่ที่พื้น ซึ่งพอเปิดดูก็พบว่าเป็นบันทึกของพ่อของอิชา โดยหลังจากที่พานักผจญภัยที่บาดเจ็บกลับไปที่เมือง พวกเธอทั้งสามก็มาอ่านเนื้อหาในไดอารี่นั้น โดยเรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อดาร์กสะพ่อของอิชาได้รับจดหมายลับจากจักรวรรดิเกลดีน ซึ่งลงนามโดยคนที่ชื่อเฮิร์สไว โดยจดหมายนั้นได้ยื่นข้อเสนอที่จะให้ทรัพย์สินจำนวนมาก โดยแลกเปลี่ยนกับข้อมูลของบาโลส และสิทธิพิเศษในการเข้าไปสำรวจในที่แห่งนั้น ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงที่นิวเนวากำลังลำบากจากการที่ข้าหลวงผู้รับผิดชอบในบริเวณของเมืองนี้ไม่ยอมที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรเลยทำให้เมืองขาดซึ่งทรัพย์สินและทหารสำหรับป้องกันชาวเมืองจากพวก monster ทำให้ดาร์กสะไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องทำสัญญากับเฮิร์สไวตามที่อีกฝ่ายเรียกร้อง และเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลของบาโล ดาร์กสะจึงได้ตั้งกลุ่มสำรวจเพื่อลงไปในบาโล แต่ก็ถูกคัดค้านโดยเหล่าคนชราในหมู่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชิวา ด้วยเหตุผลเรื่องของตำนานพ่อมดผู้ชั่วร้าย แต่ในเมื่อทำสัญญาไปแล้วจึงถอยกลับไม่ได้ นอกจากนี้หากได้รับการสนับสนุนจากทางอาณาจักรนั้น ก็อาจจะแก้ปัญหาเรื่องพรแห่งบาโลได้ ดาร์กสะและกลุ่มสำรวจจึงได้ลงไปในบาโล และถูกลูนโกเลมในนั้นเข้าโจมตี ซึ่งนอกจากสมาชิกคนหนึ่งที่หนีรอดกลับไปได้ กลุ่มสำรวจทุกคนได้ถูกศัตรูฆ่าตายหมด ส่วนตัวเขาเองก็บาดเจ็บสาหัสเกินฝ่าที่จะรอดได้ เขาจึงอยากจะขอโทษอิชาที่ทิ้งเธอเอาไว้คนเดียว แต่สิ่งที่เขาทำก็เพราะอยากจะปลดปล่อยเธอจากพรแห่งบาโรเท่านั้น และอยากจะให้ลูกสาวสุดที่รักมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เมื่อได้อ่านข้อความทั้งหมด อิชาก็ร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้า เพราะหากเนื้อหาในไดอารี่นี้เป็นความจริง คนที่พวกเธอไล่ตามอยู่ก็ไม่ใช่พ่อของเธอ เพราะเขาได้ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว การูได้พูดปลอบใจเธอว่าถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมา แต่ขออย่าให้เรื่องนี้ทำลายจิตวิญญาณของเธอ และเมื่อร้องออกมาจนสาแก่ใจแล้ว ขอให้ลุกขึ้นมา แล้วมุ่งหน้าต่อไปอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่อิชาหยุดร้องและลุกขึ้นมาอีกครั้ง ซีเจก็ได้สังเกตเห็นภาพวาดในหน้าสุดท้ายของไดอารี่ ที่ดูเหมือนจะเป็นแผนที่ของเมืองแห่งนี้ ซึ่งจากแผนที่ดูเหมือนจะมีเมนฮีอยู่ที่พาซ่า โดยคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในหอนาฬิกาที่ชิวาได้ซ่อมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง พวกเธอจึงควรที่จะไปถามชิวาถึงความจริงเรื่องนี้ ทั้งสามคนไปยังส่วนของพาซ่าในเมือง และพบกับชิวาอยู่ที่นั่น อิชาได้ส่งไดอารี่ของดาร์กซะให้อีกฝ่ายดู และขอให้เขาบอกเรื่องพรแห่งบาโลกับเธอ ชิวาจึงได้ยอมเล่าว่ามันเป็นผลจากคำสาปของพ่อมดที่ภายในเมืองแห่งนี้ทุกๆหลายสิบปี จะมีเด็กที่เกิดมาพิเศษกว่าคนอื่น เพราะมีเลนดิบอยู่ภายในร่างกาย โดยเด็กเหล่านั้นทุกคนจะมีผมสีน้ำเงินและสามารถใช้เวทมนต์ได้ และนั่นคือเหตุผลที่อิชาใช้เวทมนต์ได้ตั้งแต่กำเนิด แต่สิ่งที่แลกมากับพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ก็คืออายุขัยที่แสนสั้น จากการถูกเลนในตัวกัดกินร่างกาย จนต้องตายก่อนที่จะได้เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ดาร์กสะดึงดันที่จะทำการสำรวจให้ได้ และเป็นเหตุผลที่ชิวาพยายามให้อิชาอยู่ห่างจากบาโลด้วย ในขณะที่อิชาได้แต่อยู่ในสภาวะถอดใจจากการได้รู้ความจริง ซีเจก็นึกขึ้นมาได้ว่าทำไมคำสาปของพ่อมดยังคงคอยให้กำเนิดพรแห่งบาโลอยู่ ทั้งที่ตัวพ่อมดควรจะถูกผนึกไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้ว ที่เป็นเช่นนั้นน่าจะเป็นเพราะภายใต้เมืองนี้น่าจะมีเวทมนต์ที่คอยเปลี่ยนสภาพคนในเมืองให้มีเลนดิบเกิดขึ้นภายในร่างกาย เนื่องจากต้องการเลนจำนวนมากเพื่อที่จะได้พลังเวทจำนวนมหาศาล นั่นจึงเป็นเหตุให้ชาวเมืองในสมัยก่อนร่วมมือกันที่จะผนึกเขาเอาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นเวทมนต์ที่พ่อมดไร่เอาไว้ก็ยังคงทำงานต่อไป แม้ว่าตัวพ่อมดจะไม่อยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้หากเข้าไปในส่วนที่อยู่ข้างใต้พาซ่าและทำลายต้นตอของเวทมนต์นั้น ก็อาจจะช่วยปลดคำสาปในตัวอิชาได้ ด้วยเหตุนี้พวกเธอจึงควรที่จะลงไปภายใต้หอนาฬิกาเพื่อที่จะจบเรื่องนี้ ภายใต้หอนาฬิกาของเมือง ซีเจได้เจอกับเมนทีตามที่คิดไว้จริงๆ โดยหลังจากที่เธอทำให้มันทำงาน ทุกคนที่นั่นรวมไปถึงชิวา ก็ถูกพาวาร์ปมายังส่วนของบาโลสที่อยู่ข้างใต้ของเมือง ภายในนั้นพวกเธอได้พบกล้องอีกตัวที่ฉายภาพของดาร์กสะที่ถือเลนขนาดใหญ่เอาไว้ในมือ โดยเลนนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นจากการใช้เลนดิบที่ได้จากเหล่ามอนสเตอร์ในเหมืองแห่งนี้มาเสริมพลังให้ แต่แค่นี้ยังคงไม่เพียงพอ เขาจึงต้องการที่จะใช้พลังของเลนอันใหญ่ชิ้นนี้ในการเปลี่ยนทุกคนในเมืองให้กลายเป็นพรแห่งบาโร แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่พวกซีเจไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นได้ และยังเป็นที่แน่ชัดว่าชายคนนี้ไม่ใช่ดาร์กสะ แต่เป็นพ่อมดผู้ชั่วร้ายที่เป็นภัยต่อเมืองมาอย่างยาวนาน ซึ่งตอนนี้พวกเธอควรจะรีบมุ่งหน้าต่อเพื่อหยุดเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ระหว่างที่พวกซีเจมุ่งหน้าเข้าไปข้างใน ก็ได้มีพวกกลุ่มโจรขโมยเลนที่นำโดยเฮิร์สไวหรือก็คือชายที่ส่งจดหมายลับหาดาร์กสะเมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเขามาที่นี่เพราะต้องการเลนอันใหญ่ที่อยู่ข้างในนั้น และเขายังได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วการูเป็นพวกพ้องกับเขา เฮิร์สไวได้ออกคำสั่งให้การูจัดการพวกซีเจและไปเอาเลนมาให้เขา แต่สิ่งที่การูทำก็มีเพียงจ้องมองไปยังพวกซีเจด้วยสายตาที่ลังเล เฮิร์สไวจึงได้พูดข่มขู่จะเอาชีวิตลูกสาวของกาโล แต่คำข่มขู่นั้นก็ได้ผลตรงข้าม เพราะกาโลเลือกที่จะหันดาบใส่เฮิร์สไวแทน ทำให้เฮิร์สไวไม่มีทางเลือก และเข้าจู่โจมอีกฝ่ายพร้อมกับเหล่าลูกน้องในทันที แต่แม้ฝั่งของเฮิร์สไวจะมีจำนวนคนเยอะกว่า พวกนั้นก็ไม่อาจต่อกรกับพวกซีเจทั้งสามคนได้ ทำให้เขาต้องได้รับความพ่ายแพ้และถอยหนีไปจนหมด หลังจากขับไล่พวกเฮิร์สไวไปได้ กาโรได้เล่าให้พวกซีเจฟังถึงเรื่องที่ลูกสาวของเขาป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ และอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ประมาณสองปีเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็เพียงแค่อยากให้ลูกสาวใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขภายในเมืองนิวเนวาแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยอากาศอันบริสุทธิ์และบ่อน้ำร้อนที่อาจช่วยบรรเทาอาการของเธอได้ ซึ่งแน่นอนว่าอิชายินดีที่จะต้อนรับทั้งกาลูและลูกสาวเข้ามาอยู่ในเมืองเสมอ แต่เพื่อให้เมืองยังคงอยู่ต่อไป ก็ต้องทำลายเวทมนต์ของพ่อมดผู้ชั่วร้ายให้ได้ซะก่อน พวกซีเจเดินทางมาถึงทางเข้าด้านใน ซึ่งอิชาสัมผัสได้ถึงพลังเวทจากด้านในนั้น จึงแน่ใจว่าข้างในนั้นคือต้นตอที่เวทมนต์ทำงานอยู่ ชิวาเลือกที่จะรออยู่ข้างนอก เนื่องจากเขาไม่อาจช่วยอะไรได้มากกว่านี้ จึงมีเพียงซีเจ กาโล และอีชาที่เข้าไปข้างใน ซึ่งภายในนั้นทั้งสามได้พบกับพ่อมดในร่างของดาร์กซะยืนอยู่ท่ามกลางวงแหวนเวท โดยเมื่อพ่อมดเห็นถึงการมาของพวกอิชา เขาก็พยายามที่จะหลอกอีกฝ่ายว่าตัวเองคือดาร์กซะจริงๆ แต่แน่นอนว่าอิชาไม่มีทางหลงกลตื้นๆแบบนั้น เมื่อเห็นว่าหลอกอีกฝ่ายไม่ได้ พ่อมดเลยคิดที่จะฉีกอีกฝ่ายเป็นชิ้นๆ การต่อสู้ระหว่างกลุ่มซีเจกับพ่อมดผู้ชั่วร้ายจึงได้เริ่มขึ้น แน่นอนว่าศัตรูที่เป็นถึงพ่อมดที่อยู่มานานกว่าสามร้อยปี ย่อมมีฝีมือทางเวทมนต์ที่ไม่ธรรมดาและยากที่จะต่อกร แต่พวกซีเจทั้งสามก็ยังคงต่อกรกับพ่อมดผู้ชั่วร้ายตรงหน้า จนทำให้อีกฝ่ายฟุบลงไปกับพื้นได้ แต่ถ้าว่าในตอนที่ทั้งสามเชื่อว่าล้มอีกฝ่ายได้แล้ว พ่อมดกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง และได้ดูดกลืนเอาพลังจากวิญญาณของเหยื่อการทดลองในที่แห่งนี้เข้ามาในร่าง จนแปรเปลี่ยนกลายเป็นตัวประหลาดขนาดใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยพลังมหาศาล ซึ่งด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่าของอีกฝ่ายทำให้ทั้งสามคนต้องเจอศึกหนักที่ลำบากกว่าเดิมเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายด้วยจิตใจที่ไม่อาจยอมแพ้และการประสานงานร่วมมือของทั้งสามในที่สุดพ่อมดผู้ชั่วร้ายก็ต้องสลายหายไปจากโลก เหลือไว้เพียงร่างของดาร์กซะที่นอนนิ่งอยู่กับพื้น แต่ถ้าว่าปัญหาก็ยังคงไม่จบ เพราะถึงแม้พ่อมดจะหายไป แต่วงแหวนเวทก็ยังคงไม่หยุดทำงาน โดยในขณะที่อิชากับกาโดพยายามที่จะหยุดการทำงานของมัน ซีเจก็คิดได้ว่าจะต้องทำลายลูนเลนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่อยู่ตรงกลาง แต่นั่นก็จะหมายถึงการที่ซีเจจะสูญเสียโอกาสในการทำตามธรรมเนียมของตระกูลและไม่อาจกลับบ้านได้ แต่ซีเจก็บอกว่ากาโล อิชา และทุกคนในนิวเนวาคือสมบัติและบ้านที่ดีที่สุดของเธอ และจะไม่มีสมบัติชิ้นไหนที่ดีไปฝ่านี้ เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ทั้งสามก็รวมพลังกัน โจมตีเข้าไปที่ลูนเลนตรงกลางวงเวททำให้มันแตกเป็นสิ่งเสียง และจบคำสาปของพ่อมดได้ในที่สุด หลายสัปดาห์ต่อมากาลูได้ออกจากนิวเนวากลับไปยังอาณาจักรบ้านเกิดเพื่อที่จะพาตัวลูกสาวของเขามายังเมืองนี้ซึ่งซีเจกับอีชาก็หวังว่าเพื่อนของพวกเธอจะกลับมาพร้อมลูกสาวได้อย่างปลอดภัยส่วนตัวของอีชานั้นแม้ว่าต้นตอของคำสาปจะถูกทำลายไปแล้วแต่เลนดิบในตัวของเธอก็ไม่ได้หายไปและไม่อาจรู้ได้ว่ามันจะเอาชีวิตของเธอไปเมื่อไหร่ นั่นทำให้ซีเจตัดสินใจว่าจะต้องหาวิธีที่จะกำจัดเลนดิบในตัวเธอให้ได้รวมไปถึงหาทางที่จะรักษาลูกสาวของกาโลด้วยซึ่งเธอก็ได้เชิญชวนอิชาให้มาร่วมไปด้วยกันด้วยแน่นอนว่าอิชายินดีที่จะร่วมไปกับเพื่อนของเธอ ระหว่างที่สาวๆคุยกันอย่างมีความสุขโฮแกนก็เดินเข้ามาหาแล้วถามว่ามีใครในเมืองที่ชื่อคราวเจเวลไหมเพราะมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาหาคนชื่อนั้น ได้ยินเช่นนั้นซีเจก็รีบมาแย่งจดหมายฉบับนั้นด้วยความลนลานทำให้โฮแกนกับอีชารู้ว่าแท้จริงแล้วซีเจย่อมาจากคราวเจเวลนั่นเองทำเอาอีชาและโฮแกนหัวเราะออกมาจนซีเจเขินอายไปเลยทีเดียว ซีเจได้เปิดอ่านจดหมายฉบับนั้นและพบว่ามันถูกส่งมาโดยโกนดิกเกอร์หรือก็คือพ่อของเธอเนื่องจากก่อนหน้านั้นซีเจได้ส่งจดหมายที่แนบบัตรสะสมตาประทับของเมืองนี้ไปให้พ่อโดยบอกว่ามันเป็นสมบัติที่เธอค้นพบ จดหมายนี้จึงน่าจะเป็นการตอบกลับจากพ่อของเธอ ซึ่งเมื่อเปิดจดหมายอ่านก็เริ่มต้นด้วยข้อความกล่าวขอโทษเนื่องจากแท้จริงแล้วเลนดิบอันใหญ่ที่พ่อเคยเอาให้เธอดูมันเป็นเพียงแค่ของปลอมเท่านั้นและแท้จริงแล้วธรรมเนียมเรื่องการออกเดินทางของตระกูลนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ต้องการให้เธอได้เรียนรู้สิ่งสำคัญของตัวเองซึ่งจากที่พ่อได้อ่านจดหมายที่เธอส่งมาเขารู้ได้ว่าเธอพบสิ่งนั้นแล้วซึ่งพ่อภูมิใจในตัวเธอมากและหากเธออยากกลับบ้านพวกเขายินดีต้อนรับเสมอและเขียนทิ้งท้ายว่าเธอคือสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ของพ่อเสมอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Eiyuden Chronicle: Rising สำหรับทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับก็ถึงแม้เกมนี้จะจบลงไปแล้วแต่ช่องของผมก็ยังคงมีเรื่องเล่าจากเกมต่างๆที่ทั้งสนุกและน่าติดตามอยู่อีกมากมายเพราะงั้นอยากให้ทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากต้องการจะพูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หากอยากจะพูดคุยหรือติดตามผมทางช่องทางอื่นก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ที่ผมลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บายบี